สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาดูเจ้าคันแปดล้อนี้ คันนี้เอารถตู้มาตัดทำครับผมเป็นรถตู้ ไม่มีหัวเก๋งอยู่เลยเนี่ย ก็ ปึ๊บ โอ้ลำใหญ่ โอ้ ลำนี้เกือบสี่ร้อยโล เอาเดี๋ยวมาดูกันนี้หน่อยฮะ ว่าเครื่องคูโบต้าอยู่ข้างในครับผม ประตูเข้าไปครับ นี่ครับสายพานเตรียมแล้ว นี่อะไรอันนี้เป็นที่นอนหรือเปล่า นี่ครับเครื่อง เป็นเครื่อง สิบห้าแรง สิบห้าแรงครึ่ง นี่ใส่โมเล่บนนี่หกนิ้วเลย แต่ก็ เวลา จะไปโรงงานก็ต้องเปลี่ยนใส่ตัวเล็กครับ เพราะว่าหกนิ้วเนี่ยมันจะวิ่งเร็วครับ นี่ตัวนี้โล่งเลยครับมีเกียร์ slow ครับนี่ คันนี้เกียร์ลูกเดียวครับ ใส่เกียร์ slow ของเอ่อ มาสด้า มาสด้าครับผมนี่คือแต่งด้ามเกียร์มาครับเนี่ย แต่ง มันเป็นเกียร์กระปุกอ่ะแต่เกียร์อยู่ข้างหลังนี่แต่งมาเลย แต่งด้ามเกียร์ไปไปหาเกียร์ครับนี่ เอาด้ามมาไว้ข้างหน้าเกียร์อยู่ข้างหลังเนี่ยเกียร์อยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะก้มให้ดูครับ นี่ แต่งมาแต่งมา ขาหน้ายังใช้ปีกนกอยู่ครับ นี่ไม่รู้ว่าเพิ่งเห็นว่าแต่งแต่งด้ามเกียร์เข้าไปข้างในเลย นึกว่าเกียร์นึกว่าเกียร์อยู่ตรงนั้น ไม่ใช่ นี่ฮะเอาเกียร์มาไว้ข้างหลังนี่ เห็นไหม ยังมองเห็นหรือเปล่า เนี่ยแต่งด้ามเกียร์ใส่เหล็กยาวมาตรงนี้เลย ยาวไปจากข้างหน้ามานี่เลยครับ เพลาตัวนี้ก็เป็นเพลาของหกล้อเล็กครับนี่ หกล้อเล็ก แหนบสองชั้นครับผม แล้วก็วางเพลา เพลาน้ำหนักข้างหลังอีก โอ้ ไม่ค่อยได้ดูนะครับคันนี้นึกว่าเป็นเกียร์ เกียร์อยู่ตรงข้างหน้าไม่ใช่อ่ะ แต่งเกียร์มา แต่งน้ำเกียร์ โอ้มาขยันตอน ตอนที่เขาไม่ให้ตัดแล้วอ่ะขยันน่ะ เมื่อวานก็ใส่ไปประมาณสักเก้าตันนะ เก้าตันสิบตันนะ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวก็ถ้าใส่เต็มก็ลงมาเปลี่ยนโมเล่ครับ หนาวๆอย่างนี้พอดีเลยครับขับไปอุ่นไปครับผม แต่ถ้าร้อนๆก็อาจจะร้อนนิดหน่อยอ่ะ นี่ประมาณนี้ครับคันนี้ นี่ครับก็ ประมาณนี้ครับฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ